Royal Secret Series เรื่องราวลับของราชวงศ์อังกฤษที่คุณไม่เคยเห็นจากข่าวทั่วไป คุณเชื่อไหมคะ แค่ชุดเดียวของเจ้าหญิงเคทก็สามารถทำให้สินค้าหมดสต็อกทั้งประเทศได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง วันนี้เราจะพาคุณไปย้อนดู 10 อันดับชุดสุดไอคอนิกที่โลกทั้งโลกพูดถึง พร้อมกับเรื่องราวเบื้องหลังที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน บอกเลยว่าอันดับที่ 1 ต้องทำให้คุณอ้าปากค้างแน่นอนค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่เธอก้าวเข้าสู่ราชวงศ์อังกฤษ เคทมิดเดิลตันหรือที่รู้จักกันในฐานะเจ้าหญิงแห่งเวลส์ ได้กลายเป็นแฟชั่นไอคอนที่ผู้คนทั่วโลกจับตามอง วันนี้เราจะจัดอันดับจาก 10 ถึง 1 ค่ะ ใครชอบแฟชั่น ใครชอบเรื่องลับเรื่องเบื้องหลังต้องดูให้จบเลยค่ะ อันดับที่ 10 ค่ะ ชุดรับปริญญา ย้อนกลับไปสมัยยังไม่ใช่ราชินีแฟชั่น เคทยังเคยเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเซนต์แอนดรูส์และนี่คือชุดเรียบง่ายที่บ่งบอกสไตล์ของเธอ การเลือกชุดเรียบๆในวันสำคัญ กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นธรรมชาติ ที่เธอรักษาไว้จนถึงปัจจุบันค่ะ เรามากันที่อันดับที่ 9 ค่ะ ชุดมั่นสีน้ำเงิน ชุดเดรสสีน้ำเงินเข้มจากแบรนด์เอซ่าที่เธอใส่ในวันมั่นกับเจ้าชายวิลเลียม ภายในเวลา 24 ชั่วโมง ร้านเสื้อผ้าทั่วอังกฤษก็ขายหมดเกลี้ยง จนเกิดคำว่า Kate Effect ขึ้นมาในโลกแฟชั่นค่ะ อันดับที่ 8 เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม ปี 2023 เพียงไม่กี่วันหลังพิธีบรมราชาภิเษกของ King Charles III เจ้าหญิงเคทปรากฏตัวในงาน Garden Party ที่พระราชวัง Buckingham Palace ด้วยเดรสชีฟองสีฟ้าอ่อนจากเอลิซาบที่เต็มไปด้วยรายละเอียดอันปราณีต ทั้งผ้าลูกไม้โปร่ง แขนยาวพริ้วไหว และกระโปรงพลีทยาวที่สง่างามทุกการก้าวเดิน ลุคนี้ได้รับความชื่นชมอย่างกว้างขวางค่ะ เพราะมันสะท้อนถึงความอ่อนโยนและความสง่างามแบบราชวงศ์ในบรรยากาศอันทรงเกียรติหลังพระราชพิธีครั้งสำคัญของอังกฤษ และยังถูกมองว่าเป็นหนึ่งในลุคที่หรูหราและน่าจดจำที่สุดของเธอในปี 2023 ด้วยค่ะ มากันที่อันดับที่ 7 ค่ะ ในงานเปิดตัวภาพยนตร์ James Bond No Time to Die ในปี 2021 เจ้าหญิงเคทปรากฏตัวด้วยเดรสสีทองระยิบระยับจากเจนนี่เพคเกมที่ทำให้ทั้งพรมแดงหยุดหายใจ สื่อทั่วโลกต่างบอกว่านี่คือโมเมนต์เจมส์บอนด์ของเจ้าหญิง ที่ทำให้เธอกลายเป็นดาวเด่นของงานทันที อันดับที่ 6 ชุดงานเลี้ยงการกุศลเจนนี่เพคเกม ชุดยาวระยิบระยับของเจนนี่เพคเกมในงานกาล่านี้ทำให้นักข่าวเรียกเธอว่าเจ้าหญิงดิสนีย์ในชีวิตจริง เพราะภาพที่ออกมานั้นเธอสง่างามราวกับเจ้าหญิงในเทพนิยายจริงๆค่ะ อันดับที่ 5 ชุดสูทสีเขียวเข้มในงาน State Visit ในงานต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง เธอเลือกใส่สูทสีเขียวเข้มที่สื่อถึงความยั่งยืน และการเคารพต่อเจ้าภาพ ไม่ใช่แค่สวยนะคะ แต่ยังเป็นการสื่อสารเชิงการทูตผ่านแฟชั่นอีกด้วยค่ะ มาถึงอันดับที่ 4 ค่ะ อีกหนึ่งลุคที่สร้างความประทับใจในแวดวงแฟชั่น เจ้าหญิงเคทเลือกสเวตเตอร์คอเต่าสีแดงสดจาก Ralph Lauren จับคู่กับกระโปรงยาวจาก Christopher Kane ปิดลุคด้วยรองเท้าสีน้ำตาลคาราเมลจาก Ralph Lauren และกระเป๋าเข้าชุดจาก Demiller ค่ะ ลุคนี้ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งใน workwear looks ที่ดีที่สุดของเธอ เพราะไม่ได้เป็นเพียงแฟชั่น แต่ยังสะท้อนภาพลักษณ์ความเป็นมืออาชีพที่สง่างาม เคทเลือกใส่ชุดนี้เพื่อขึ้นกล่าวสุนทรพจน์สำคัญในงานที่จัดโดย The Forward Trust เมื่อเดือนตุลาคมปี 2021 ซึ่งทำให้สไตล์นี้มีความหมายมากขึ้นในฐานะของความมั่นใจและความเป็นผู้นำ อันดับที่ 3 ชุดลูกไม้ดำ BAFTA Awards ในงานประกาศรางวัล BAFTA เธอเลือกชุดลูกไม้ดำหรูหราที่แอบมีกลิ่นอายแบบโอฮอลลีวูดค่ะ สื่ออังกฤษถึงกับบอกว่านี่คือโมเมนต์ที่เธอกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลก ไม่ใช่แค่เจ้าหญิงแล้วค่ะ อันดับที่ 2 ชุดแต่งงาน Alexander McQueen ค่ะ ในปี 2021 ทั้งโลกก็จับตามองค่ะ ว่าเจ้าหญิงเคทจะใส่ชุดแต่งงานจากแบรนด์อะไร ปรากฏว่าเดรสนี้มาจาก Alexander McQueen ค่ะ ชุดนี้ผสมผสานความคลาสสิกแบบราชวงศ์เข้ากับความโมเดิร์นได้อย่างลงตัวนะคะ เป็นภาพที่กลายเป็น iconic ที่สุดในศตวรรษนี้เลยก็ว่าได้ ถูกพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะ แล้วเราก็เดินทางมาถึงอันดับที่ 1 แล้วนะคะ อันดับที่ 1 นั้นก็ได้แก่ชุดสีขาวจาก Trooping the Color ค่ะ ซึ่งเป็นการ comeback หลังจากที่เธอรักษาจากอาการป่วยนะคะ อันดับหนึ่งไม่มีอะไรจะทรงพลังไปกว่าการกลับมาปรากฏตัวอีกครั้ง หลังจากการรักษาโรคมะเร็งค่ะ เคทเลือกใส่ชุดสีขาวเรียบง่าย เป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ความเข้มแข็ง และการเริ่มต้นใหม่ ภาพนี้ไม่ได้เป็นเรื่องของแฟชั่นค่ะ แต่เป็นโมเมนต์แห่งประวัติศาสตร์ และนี่ก็คือ 10 อันดับชุดของเจ้าหญิงเคท ไม่ได้บอกเพียงเรื่องของสไตล์เท่านั้นนะคะ แต่ยังบอกเรื่องราวชีวิต การเมือง การทูต แล้วก็หัวใจของเธอในแต่ละช่วงเวลา แล้วคุณล่ะคะ คิดว่าชุดไหนคือชุดที่สุดของเจ้าหญิงเคท คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุด Exclusive ของราชวงศ์อังกฤษค่ะ และนี่คือ Royal Secret Series เรื่องราวราชวงศ์อังกฤษที่โลกภายนอกไม่เคยเล่า ถ้าคุณชอบคลิปนี้กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ และคลิกที่นี่เพื่อไปต่อกับคลิปถัดไปของเราค่ะ